สวัสดีค่ะ ตอนนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองมะโมงนะคะ เราอยู่กันที่ทางเข้าหมู่บ้านดอนใหญ่หมู่ที่
ค่ะ
ห้า ตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดของทางนี้มีผลผู้คนรักกันของหมู่ห้าบ้านดอนใหญ่นะคะ เป็นจุดที่จะมีการปรับปรุงและพัฒนานะคะ จากที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณริมทางนะคะ ซึ่งเดิมนะคะก็จะมีการปลูกพืชผล มีอะไรบ้างคะพี่ป้อม มีกล้วย
อันนี้ก็จะมีพวกกล้วยเนาะแล้วก็พวกอ้อยจะเห็นว่ามันก็ยังไม่มีพืชผลที่ปริมาณเยอะแล้วก็ไม่ได้มีความหลากหลายเพราะว่าอาจจะมีความแห้งแล้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะห่างไกลผู้คนก็ขาดการดูแลหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นพื้นที่ที่ต้องได้รับการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เท่าที่เท่าที่ดูนะคะ ถ้ามีการพัฒนาปรับปรุงอะค่ะ ก็อาจจะมีการแบบ ปลูกพืชให้หลากหลายชนิด
ที่มันหลากหลายขึ้น
มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องได้รับความร่วมมือจากทางผู้นำและคนในชุมชนในการดูแล
ค่ะ ในการช่วยกันดูแลพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สมควรที่จะต้องพัฒนาและปรับปรุงต่อไปค่ะสำหรับทางนี้มีผลผู้คนรักกันตำบลหนองมะโมงค่ะ
ค่ะ ของตำบลหนองมะโมง